เฮีย เฮีย เจะเคยเห็นบ่เฮีย
เพียค่ะ จะริมโกบครับพี่น้อง
หอบสนองมับ
อืม
ของแท้ของแท้เอาปรุงเอาปรุงปรุงปรุง
เบิด เบิดแทบซื้อ
เอายังใส่บัดนี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขวนี่ใส่หน่อยใส่ไรไปเลย
ผู้ช่วยครับ
อุจุอุจุขวใส่ยังก่อน
ตีคนครับ
พี่กวนใส่ไรไปพี่กวน
ใจร้ายที่หลายครับ
โอ้ใส่ไรเป็นไรอ่ะทีเถอะ
อืมแป้งนัวครับแป้งนัว
อ่ะ แดงนัวนี่คือ
ผงชูรส
โอ้ผมสรุปพวกนี้หน่อยตัวละเออตัดทีเดียวตัด
เนี่ย นี่ครับ
หลังจากนั้นก็เฮ็ดยังไงบัด
น้ำปลาครับ
น้ำปลา
ต้มปลานัวครับ
อ่า
ตอนต่อไปคือ หั่นผัก หอมๆจักหน่อยครับ
อ๋อ อืม ขนาดแล้วทีเด้ บรรยากาศครับมื้อนี้ฉลองวันเกิดหมอลำฟ้ารุ่งเพิ่น พอดีจุนะเพิ่นว่า อืม
เห็นงัวหน่อยอยู่เจ้าจูงอยู่พอดีพอดี
โอ้ยเมื่อวานนี่ก็เห็นเขาเจ้า อันเอากินยาอยู่หั่นห้วยน้ำลายเฮ้ยหยดๆเท่าแล้วเท่านี้ก็ได้
ดูจะตามหวานพี่น้อง
<laughs> ใช่ใจต่อยออกแต่เขามันทุนเด้ของม่วนนี่
แล่นไกลร้าน เนื้อพอดีดำเปียกลากล้อมันจะฝุ่น
โอ้
นวดมันใช่ย่อยมัน
อืม
เนี่ยมันเห็นเลย
ห้วยพี่ซ่าข่อยนั่นบ่เครียดฮอดผู้สูบยาไกลใกล้พุ่นแล้วคันเว้าเรื่องม่วนของดิบนี่ว่า อ่าไอ้โตเป็นจังไดเป็นจังไดบ่
ปวดตัวปวดตัว
อืม
บีครับ
บีบีบีขมบ่พอบ่นี่ เอ
เพิ่มความจัดจ้าน
อโทษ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  อ่าติโต ต้องนะเบิดเป็นเบิด
สุดเมืองสุดอยู่นี่ครับ
คิดว่าคือสิพอแล้วล่ะติ
อืม
โอ้แต่ว่าใส่ไปบวงหนึ่งก็
ชิมเบิ่งครับ
พอแล้วคือกันโอ้ อืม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 
หั่นตับ ลองเบิ่งพี่น้อง
อ่าลองเบิ่งจักคำเอ้อ
เออวะ
โอ้
สุดยอดพี่น้อง
ตาสวดหมอกวอกก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะ เอาใส่ใส่เข้าไป ให้กินน้ำนี่ติล่ะ
มามาครับพี่กันครับ
โอ้มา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 บัดนี้ได้เวลาเด้อเบ้อ
ยาวเหรอครับ
มาครับพี่น้องกินข้าวกันครับ บรรยากาศ ลาบขม แล้วก็จ้ำจุซะแล้วครับ นี่ครับเนี่ย สี่คูณสี่ แจ่วบีขมๆครับ จ้ำจ้ำจ้ำแล้วก็ อืม บรรยากาศ บ่ธรรมดาครับ อืม ใส่ลงไปบ่เอาใส่ลงไปคือผักใส่นี่ใส่ลงไปครับ ยอดเดียวพอมันน้อย มันต้องสองยอด อืม
สุกเล็กครับสุกเล็ก
อืมลาบไปแล้วมามาพี่น้องมา อืม ใจวายใจวาย
นัวครับนัว
ลาบครับพี่น้อง มื้อนี้มีลาบมีลาบ เรามาล่ำเพิ่นฉลองวันเกิดครับ เลยได้มีโอกาสมา กิน จ้ำจุนำเพิ่นอืม สี่คูณสี่ มาเป็นโฟวินผมเนี่ย อืม ในการตัวละเนาะ อืม ธรรมดาว่าธรรมดา ผักก็อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเรา ปลูกเอง ไร้สารครับ แต่ว่ามีแต่ เพียนิดจักหน่อย <laughs> ใช่บ่ เขาท่าเนาะ เป็นว่าจังได๋พ่อใหญ่ดำ
เดี๋ยวว่าหัวหน้าว่าสิโทรสั่งเนื้อ
อืม เอาเมียใหม่บ่
เขาเสียวเขาเสียวเบอร์โทรชื่อกันจังไดจังหนึ่ง
อืม
จักโลเนี่ยครับ
<laughs> อืมพี่น้องเบิ่งแล้วไหมแซ่บเลย ครับเรื่อง กินมะขวน อืม แซ่บตัวเนาะ กินข้าวแซ่บปานบ่พอขาดเนี่ย ของคนว่ะ
อืม บ่เสียบแต่ผู้โซ่
อืม ข้าวกินกันได้ครับ สำหรับผู้มักผัก ยาวใหญ่เหรอ ห้อยเพิ่นเบิ่งได้จักบาท
พันตับครับพันตับ
ทำยังไง
อืม อืมลูกค้าโทรซื้อประกันบ่เนาะบัด แล้วกินข้าวแซ่บๆ
<laughs> ก็ ขอขอบคุณนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ทางช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอนะครับช่วงนี้ก็ มีวิดีโอที่ปล่อยลงไปในช่อง ประมาณ อ่า สี่สิบห้าสิบคลิปเลยเด้อครับพี่น้อง สี่สิบห้าสิบคอนเทนต์ แต่ว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์พิเศษครับที่จริงก็เฮ็ดเกี่ยวกับ การเกษตรสาระ ความบันเทิงแหน่บ่ความบันเทิงแหน่นะฮะก็เข้าปะปนกันไป พร้อมด้วยงาน อีกหลายๆอย่างหลายๆแนวในภารกิจหน้าที่การงานครับจำสิทธิ์จำสิทธิ์อันนี้โอ้ อืมมันดีนะครับ ตรงนี้ อันนี้ อืม
กำลังเสียบครับพี่น้อง ค่าลูกค้าการโทรมาน้ำมันเบิดเลย
พริกอ่อนวะ ว่าไง บ่เผ็ดปานใด
พี่ก่อนพี่ก่อน
อืม
ครับ อืม
อ่าวะ
เปิดอ่อนเพาะ อันนี้หมอลำเสียงบ่อยู่เฮียนบ่หมอลำเสียง
มื้อหน้ามื้อหน้าทีมงาน
โอ้ยพลาดพลาดอีกแล้วหมอลำเสียง
บ่ได้กินนำดอกเพิ่นกันยากเด้อเพิ่นธรรมดา กำลัง ไปเอาหญ้าให้ควาย
อืม
หอมจำแจ่วซื้อแซ่บอยู่ดอก อืมตำเด้อ ครับ อืม อืม
ผู้ ผู้เราสร้างหนังกันนี่ก็มูลรักขุมคำเนี่ย
อืมอืมอืมโอ้ไปภาษาคนดัง
แม่น
เสียผู้สาวเราศิลปินฉะนั้นจะยังเลย
จำอาจารย์ได้อยู่บ่ว่าเราว่า
อืมอืม ดีดีดี
ผู้ใดน้อครับว่าโอ้เพราะว่า เมียน้อครับสิเฮ็ดประกันบ่ผมว่านะบ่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 มีหลายแล้วแล้วว่า
ส่งลูก <laughs> ส่งลูกส่งหลานถึงฟังแล้วเพิ่นก็
ถึงไว้เกษียณก็ต้องเกษียณ
เอาไว้เกษียณเนาะ คุณครูก็แบบ
วันที่สิบ
เกิดแม่นเรือจ้าง
คุณได้สถานที่ของ
คุณครูก็เกิดแม่นเรือจ้าง
ทางโชคดีรีสอร์ทตัวของอาจารย์ธรายุทธจัดสถานที่
อืมดนตรีสดก็มีตัวเฮา
บ้าน อืมเริ่มต้นสามหมื่นห้าครับสามหมื่น
แน่นอน สามหมื่นห้า ดนตรีสดเบสกลองกีตาร์
รีสอร์ท ครบชุดครับ
อ่าเครื่องเป่าแซกโซโฟน อลังการงานสร้างไฟแสงสี มีฮอดไฟล้อกระเทย
ข้าวต้มผัดครับพี่น้อง
อืม
ข้าวต้มผัดข้าวผัดเองนะครับ
อ้าว
ผัดใหม่ๆว่าน
มีแต่แนวเฮ็ดเองตัวเพิ่น
เฮ็ดเองครับส่วนมากคันบ่ได้เฮ็ดเองมันสิบ่คักตัว
ว่าอยู่
นี่จักหน่อยนี่กินข้าวแล้วนี่ก็สิไปอัดคันแท้เองนี่คันแท้ขาดครับอัดเองครับจังขับ
<laughs>
บ่เฒ่าโทรมาว่าคันแท้ขาดว่าอ้าฝนตกแห้งบ่เมื่อคืน
อยู่ข้อยนั่นซา เสื้อก็ซักใส่เองคือกัน
อืม
แต่บ่คักแต่เขาซักบ่เกลี้ยงเนาะ ซักใส่เองในเสื้อก็ได้บ่ได้เขาซักให้ง่ายๆเด้ เอาก็ฝากไว้ครับพี่น้องผู้สนใจ หมอลำซิ่งนะครับหมอลำฟ้ารุ่งพรเทวา ในรูปแบบของ ดนตรีอิเล็กโทรนเพิ่นก็รับครับหรือว่าอยากได้หมอลำซิ่งเต็มวง งานเสียบดอมฉลองงานติดต่อได้ครับ
เอาแต่เพิ่นไปเพิ่นก็ไปอยู่เด้
อ๋อ
หาจังซี่
แยกกันไป
แม่นเดี๋ยวพี่น้องมีเวทีเครื่องเสียงหมอลำผู้หญิงแล้วว่าโอ้อยากเอาหมอลำฟ้ารุ่งไปประกบเด้ว่าซั่น
อืม
ฟังหมู่ใดก็จังเสียงสิคล้ายๆแน่เพิ่นว่านะ
เออๆๆๆผู้ฟังตบมือสวด
ไว้ผู้ดำว่าน้ำตาสิไหลเด้อพี่น้อง
ๆอืม แหน่ไปเบิ่งเห็นแต่พี่น้องปรบมือ
แม่น
บ่แม่นคำว่าม่วน
ไว้
<laughs> ปรบมือให้บ่
ตบมือไหล ย่างลงวิธีนี่ซี่แท้ๆพุ่นแหละครับ
โอ้หนักพวงมาลัย
บ่ครับเหล้าค่ายนักเหล้าค่ายครับ
<laughs>
กำลังใจนี่โอ้เต็มที่
อื ม
ไปลำทั้งอำเภอเดชนี่ แม่ยกส่วนมากเขาเจ้าสิบ่กินเบียร์ตัวเหล้าขาว
อืม
ป้อนเงินให้จำได้ให้เปียกยามนั่น
อืม
ยกที่สองครับหมอลำฟ้ารุ่ง
ลงจากห้างก็สิบ่ได้
บ่ครับเพิ่นสิแม่นเพิ่นง่วงนอนหรือจังใดล่ะครับ
อืม
เพิ่นบ่ขึ้นเลยนะครับ
<laughs> ลงมาพักแล้วหายไปเลย
ลงมาฝังหายไปเลย
อ่ะ แม่ก็ฝากไว้ครับลูกหลานศิลปิน ช่วงนี้มันก็ เปิดให้มีการแสดงได้พอได้งอกได้เงย ถ้ามีการมีงานติดต่อครับหมอลำฟ้ารุ่งพรเทวานะครับติดต่อทาง Facebook ฟ้ารุ่งพรเทวานะครับหรือว่าอยากติดต่อหาหนุ่มค้อหวานกับทาง แฟนเพจ Facebook ผู้จัดการนาชาแนลนะครับหรือว่า
มีมีจักช่องทางสิที่ตัว
โอ้หลายเด้
ค้อหวานสตูดิโอ
อืม
ผู้จัดการนาชแนล
แมนแล้วก็
ประกันบ้านนอกคอกนา
อันนี้ก็ แฟนเพจ Facebook ผู้จัดการหน้าชาแนล
อืม
หรือว่าโทรติดต่อสอบถามโดยตรงกับ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าหก แปดแปดเจ็ดห้าอืมฝากเบอร์เจ้าไว้นำแน่ถ้าเพิ่นโทรมาก็บ่ติดเบอร์เจ้าเบอร์ใด
ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดสามครับ
อืม
ย้ำอีกเพียงนี้เพียงเด้อศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดสาม
อืม
เบอร์โทรนี้โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อ่ารับตลอด
รับตลอดครับ
งานน้อยงานใหญ่งานไกลงานไกลก็เอื้อนใส่ได้ครับ
แม่น
ฟ้ารุ่งพรเทวานะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้อีกเทื่อนึง สำหรับพี่น้องผู้สนใจฮะ บรรยากาศกินข้าวเที่ยงกันนะคุยกันไปนำ เสวนาจ๋าที่จ่วยนะครับสอบถามสาวทุกข์สุขดิบพี่น้อง คู่ทุกคนแล้วก็ฝากช่องกันนำ
ผู้ลางคนว่าบ่ทันมั่นใจว่าบ่ทันได้ฟังว่าซั่นมาเขาไปเบิ่งทาง
อืม
YouTube เลยครับว่าพิมพ์ฟ้ารุ่งพรเทวาขึ้นเลยครับจาก หลายๆไอ้ที่เพิ่นลงไว้นะครับของ
มีหลายช่องจะไปลงไว้
หลายช่องนะครับ
งานเพลง cover ก็มีครับศิลปิน ฟ้ารุ่งพรเทวานะฮะไปเบิ่งใน โปรไฟล์ Facebook ได้นะครับติดต่อสอบถาม สำหรับวันนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องหลายที่ขอบคุณมาชมมาติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ